สวัสดีครับคลิปนี้ก็พามาดูแปลงที่เราได้หว่านหญ้าลูซี่ไป ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู้นนะครับ ที่ถ่ายให้ดูในคลิปก่อนๆนะ วันนี้พอดีได้กลับมาบ้านนะครับ มาดู อันนี้เป็นหญ้าที่เราหว่านไป งอกดีมากนะครับเนี่ย ใช้ได้เลย หญ้าลูซี่ เนี่ยครับขึ้นมาหนาปุ๊บเลย จังหวะที่เราหว่านแล้วก็ปั่น โชคดีที่ว่าฝนมันตกพอดีครับ แล้วก็ตกไม่แรง พอดี ผมมาสองรอบ ตกมาสองครั้งนะครับ สองวันติดเลย โอ้นี่พามาดู อันนี้เป็นสระน้ำที่เราได้ขุดไว้แล้วก็ ทำการเจาะบาดาล ติดตั้งปั๊มน้ำ submerse สองสองนิ้วนะครับสองแรง นี่โซลาร์เซลล์ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เติมน้ำเข้าบ่อ นี่เป็นบ่อที่เราขุดใหม่ เป็นบ่อดินทรายมันก็จะเก็บน้ำ ได้ไม่ดีมากก็ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆเติมไป เติมไปจนกว่าดินเขาจะอิ่มตัวนะครับก็รอดูหน้าฝนว่าถ้าฝน ฝนตกเต็มที่เนี่ยมันจะ อุ้มน้ำได้ดีแค่ไหนครับ นี่ก็ถือว่า น้ำก็ขึ้นมาเยอะ พอได้อยู่ ทีมงานขุดสระได้สวยงามมากครับ อันรถรถขุดนี่ พูดได้กันตลอดรถขุดเนี่ย ทีมงานรถขุดแมคโครนะครับ
รถของเอ
อันนี้นลอดสวัสดีครับผม อันนี้นลอดครับคนที่ดูแล ดูแลสวนดูแลฟาร์ม <laughs> วันนี้มากลับบ้านมาเจอ พามาดูบรรยากาศตอนเย็น พอดีเขาหยุดหลายมือนะครับก็เลยมาเนาะ หยุดหลายมือเลยแวะเข้ามา มีโครงการว่าสิปลูกปลูกต้นไม้ โอ้นี่ครับ อันนี้เป็นปั๊ม submerse เจาะบาดาลไว้ หน้าหน้าสี่ป่ะหน้าหก ซับในหน้าสี่ ท่อนี้เราลด ช่างบอกว่าลดมาเหลือ นิ้ว
นิ้วครึ่ง
นิ้วนิ้วครึ่งป่ะ
นิ้วสองกับนิ้วครึ่ง
อืม นี่ครับมาดูนี้ตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็น แดดเริ่มหมดแล้วเนี่ย ปั๊มทำงานแต่ออกไม่เยอะครับ
ไปผ่อนลงไปตามแห้ง
อันนี้เห็นคราบน้ำแล้วนี่น้ำมันขึ้นมาสูงระดับเนี่ยที่เป็นรอยน้ำเดิม อันนี้ที่ที่น้ำบ่เต็มเพราะว่ามื้อนี้มันบดนะครับเนาะ
มันมันแดดบ่บ่แดดบ่ปกติ
มันครึ้มครับ ถ้าแดด
แดดบ่เต็มที่บ่
ดีๆนี่ก็จะขึ้นเต็มขึ้นสูงอยู่ครับ เราจะลองดูว่า เติมไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะอิ่มตัว เพราะว่าจากการสอบถาม คนที่มาติดโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นว่า ใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับเนาะ แต่ถ้ามันเก็บไม่อยู่ยังไงเดี๋ยวอาจจะมีวิธีแก้มีคนแนะนำมาหลายวิธีครับ วิธีหนึ่งก็คือ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยขี้วัวใส่ขี้วัว เอาไปรองก้นนะครับ ให้มันเกิดตะกอนเกิดตะไคร่น้ำ โอ้ยอย่านั่งก็ขึ้นเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวหน้ามาเอานี่นี่เลยแล้วเสีย
<laughs> อ๋อมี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 เหงาเก่าขึ้นเนาะ
เฮ้ยดึงออกมันก็เกิดพอดีเลย
เออ เก็บเก็บ
อาทิตย์หนึ่งก็มาเก็บได้อีก
เก็บเก็บไว้ครับเก็บไว้ปลูกเขา
เฮ้ยบ่ได้ปลูกยำเต็มเบิดแล้วนะ เสียหน้าเลยบ่ได้น่ะ
นี่ครับเป็น อันนี้เป็น ชุด ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ สี่แผง เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูตอนที่เขาเจาะแล้วก็ติดตั้งนะครับเป็นอีกคลิปหนึ่ง วันนี้หยุดหลายวันก็เลยมามีโครงการจะมาปลูกต้นไม้ด้วย ทีมงานก็ทำ
เด็กซึม
เอาผมยังครับซึมทางออกซื้อ
ซึมในเขียวมันข้างเขียวพอดีเลย
ซึมนิดเดียวไม่ไร นี่ก็เป็นชุดโซลาร์เซลล์นะครับสี่แผง เป็น mono mono half cell แล้วก็มีชุด อันนี้ให้ช่างเขาติดต่อติดเอติดตั้งเพิ่มเติมตะแกรงนะ เพื่อความแน่นหนานะครับป้องกัน จะเป็นชุดกล่อง control ถือว่าทำได้สวยงามอยู่
ขุดดินไว้ว่าท่านนอนลงมันตกสะว่าท่านได้สะ
อืม
มันก็สะขอฐานมันหั่นน่ะพอดีหมด
น้ำมันมาขังมันนี้พอดีป่ะครับ
ฮะ
น้ำมาขังมันนี้พอดีป่ะ
เออกันไว้ก็ดีพอตัวมันก็ไหลลงมาที่ไปมันเข้าพานเนี่ยหั่น
เดี๋ยวเขามีโครงการเนาะจะปลูกเอาจะปลูกยางนา เราจะแถวนู้นเนาะเนาะเนาะ
ฮะ
ยางนา
ข้างหน้าบ่ ปลูก ใส่หัวบ่ ปลูก
ไอ้ยูยูยูค่าเฮ็ดหัวครับผมไอ้โครงการคือยูค่าเฮ็ดเฮ็ดลักหัว
บ่อันยางนาสิเอาแปลงใด
ยางนาขยับ ขยับจากไอ้ต้นยูคามาประมาณสามสี่เมตรครับ
โอ้สิเอาขึ้นสู่ทุนนั่นบ่
อ่าสุดพุ่นนะครับแล้วปลูกคู่กัน ไอ้ระยะห่างสองเมตรปลูกคู่กันไปเลยเราสั่งมาร้อยต้นครับ มาดูว่าจะยาวถึงไหน ข้างบนนู่นเป็นของน้องนะครับของน้องเนี่ยนู่น ที่ยังไม่ได้เป็นดินเป็นดินอยู่นะของน้องๆครับ แต่เขามีโครงการจะทำบ้านสวนเขาอยู่นะเขาจะไม่ได้ทำ แต่เรามีโครงการปลูกหญ้า
อีกสามเดือนเพิ่นว่า
ฮะ
อีกสามเดือนเลย
<laughs>
อีกสามเดือนนั่นไถไว้ให้เด้อพ่อ
แล้วแล้ว
เออ
เรามีโครงการเนี้ยน้องก็มีโครงการอยู่
เดี๋ยวมาไถนาก่อนเดี๋ยวมันมาไถกันเนาะ
โอ้นี่อย่านางอย่านางครับเนี่ย
ไอ้นางบ่ต้องห่วงแล้ว
โอ้นี่ครับมันมีเงามีเงาเก่ามันอยู่เนาะ
เออ
อย่านางนี่ครับเนี่ย
งดกินแล้วจะนั่ง
อยู่กรุงเทพเนี่ยได้ซื้อเด้อ
จะนั่งก็งัวก็กินดีพร้อม
อืม
ปนกันอยู่กับหญ้าเลย
อันนี้ต้นนะครับเนี่ย
ฮะ
ขึ้นเองนะ
ต้นไม้ต้นมูกต้นนั่นนั่นในป่ามันเกิดอีกมันมีตัวมันอยู่
เดี๋ยวให้วันนี้ภาพมาบรรยากาศก่อนครับนี่มาแรง พอดีเพิ่งมาหอดตุนช่วงบ่ายๆก็แต่หญ้าขึ้นเขียวดีครับเขียวดีเลย โอ้มันมันสโลปหลายเนาะเอียงหลายเติมเนาะ
โอ้ยก็ธรรมดามันก็หลายอยู่แล้ว
แต่น้ำน้ำไหลกันลงผิวมันนี่
ไหลมันก็ไหลมาปกติมันก็บ่ถึงกับเซาะดอกนี่เขาปลูกหญ้าอยู่บัดนี้นะเขาปลูกหญ้าไว้ทัน
อืม มันก็ซอยได้ซอยได้หลายเติบ
ดี ซอยได้หลายเติบของยายน่ะ เซาะเป็นห้องเลยน่ะ
อืม
ทั้งเทิงตะกี้ทั้งเทิงโรงเรียนทั้งทีเขาไหลลงมาเป็นห้อง
แห้ง แห้งแห้งให้มันใหญ่เต็มที่เนาะมันเต็มที่แล้วหามันสารเต็มที่มันสิหนาบ่เนี่ย
ที่ดินมามันก็อ้วนมาอ้วนมาอยู่เลย
โอ้เนี่ยครับขึ้นขึ้นดีครับหญ้าลูซี่เนี่ย พอดีผมเคยแปะแปะไว้ใน TikTok อยู่นะแต่ TikTok มันหายไปแล้วช่องมันโดนอายัดไปแล้ว
เดี๋ยว มันขึ้นนั่นจังหน่อยจังเอาปุ๋ยมาหว่าน
อืม
หว่านแห้งบ่ได้แล้วหว่านแห้งเป็นเครือเลย
ล่มครับ
ว้าย งามเด้อ
แต่นี้มันดินไม้มันจะงามอยู่เนาะ
แต่มันเขียวอยู่กับสิบ่ทันหว่านมัน
โอ้ยอย่าหน้าคุณเนี่ย เนี่ยผลผลิตแรกในสวนนะครับสวนตาเสริมฟาร์ม <laughs> เดี๋ยวก่อนมูเลยผมอย่าหน้าเต็มเลย คืนนี้สิกระปล่อยเลยเนาะให้มันเกาะดินไว้ครับ
เฮ้ยมันอยู่หั่นเหรอ ไอ้นาง
โอ้มันขอบน้ำเก่าก็สูงเติบไปนี่
พูดแล้วขอบขอบมือว่านนี้น่ะขอบมือมันแดด
อืม
มื้อนี้มันเอาบ่บ่ถึงมื้อนี้มันน้ำไหลบ่แห้งอันนี้
ไอ้ก็ลืมครับลืมลืมลืมบอกไอ้รถแมคโครให้ฝังท่อให้ ฝังท่อให้น้ำมันไหลลงนี่นะ น้ำฝนเนี่ยลืม หาวิธีฝังยังไงเนาะเดี๋ยว บักจกขุดบ่
ฮะ
บักจกขุด ฝังท่อเนี่ยเอาหลอดนี่ครับ เพื่อฝนมาให้มันไหลลงซอยนะ มันสิซอยให้เต็มในเร็วเติบอยู่เด้
เออมันก็ได้น้ำมื้อนี้รับลงไปมันก็ได้นะ
น้ำน้ำมันจะขังอยู่แถวนี้บ่ครับ
น้ำมันก็เดี๋ยวมันมานี่มันก็ ไหลลงก็ล่นลงไปทางนั้นทั้งขอบมันสิลงไปหันน่ะ คันเฮาเฮ็ด
วันนี้เนาะ
คันเฮาจ่อนี่มันก็สิไหลลงท่อ
เออเฮ็ดเฮ็ดแองไว้เนาะ
น้ำน้ำหนานี่มามานี่มันมาจากหันก็ไหลลงท่อนี่หนาหนา
ลืมลืมลืมไปยังดอกลืม
หนาคันคู่นี่มันสิไหลคันเฮาเฮ็ดในนี่ก็นี่หม้องมันต่ำนี่
บ่ยังดอกครับตอนแรกตอนแรกตั้งใจว่าสิตั้งใจว่าไอ้ คือว่าน้ำในบ่อมันสิหลายน้ำสิออกแห้ง
คันเฮาจะเอาน้ำก็เอาหม้องนี้นี่หม้องมันต่ำนี่มันเบิ่งหม้องน้ำกูจัก
อืม
มันสิไหลลงมาโฮมนี้
เพราะโครงการอนาคตอาจอาจจะเฮ็ดนี่อยู่ครับอยากขุดคลองใส่ไก่อยู่ ขุดเป็นคลองไปครับเนี่ย
เออ
พาดไปเนี่ย จะคลองหนึ่ง มีโครงการโครงการ อันนี้จะเป็นโครงการปลูกหญ้าเลี้ยงวัวทำเกษตรผสมผสานนะครับเป็นหลายๆอย่างร่วมกัน หลักๆเลยคือปลูกหญ้าให้งัวและเสริมด้วยต้นไม้ป่า อันมื้ออื่นที่เข้ามาที่มาปลูกนี่จะเป็นปลูกยูคาเฮ็ดหัว เดี๋ยวรอชมครับว่าจะเป็นแบบไหน สิปลูกยูคาทีทีหนึ่งเมตรเลยเนี่ย ติดถนนเลยเนาะเพราะตอนนี้มันไม่ติดใครไม่มีปัญหาครับ ตอนแรกก็ว่าสิปลูกอ้อมเลย ทางยันคนขางเคียงเขาว่า <laughs> ก็เลยอาศัยว่าปลูกข้างหน้าอย่างเดียว ปลูกติดกันเลยครับหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรมาเลยเนี่ย หนึ่งเมตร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  แล้วก็ให้มันโตแล้วก็ทำเป็นรั้วเลยไม่ต้องซื้อเสาใส่
น้ำฝนก็เต็มเข้าเดียวละเต็ม เนาะเขาเอารับเอาน้ำฝนฝนตกกระคังนี่ เขาอัดหนีนี่
คำนี้อันนี้ป้านนี้เนาะป้านคู่นี้ไว้
อัด สีอัดอัดไปมันก็ไหลลงมันมีข้างลงเหมือนลงหันมันบ่ไหลมาพี
เฮ็ดเฮ็ดทอเนี่ยครับที่เฮ็ดทองงอไว้ ตลอดไอ้ซื้อทอใหญ่มากเขาให้ทองงอตั้งขึ้นถ้าพ่อเขาเสียบซุบๆไว้บ่ให้ลงเลย เดี๋ยวเราจะปลูกยูคาเนี่ยยูคาเป็นแถวซื้อมาแล้วร้อยต้น ตัวนี้มันยาวร้อยเมตร ร้อยเมตรด้านละร้อยเมตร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 พอดีเกือบเกือบร้อยเมตร โครงการก็คือจะปลูก เนี่ยปลูกยูคาเป็นแถวรั้ว ถัดจากยูคามาประมาณ สามถึงสี่เมตรเนี่ยจะปลูกอย่างหน้าอย่างหน้าใส่เสื้อเห็ดเพาะครับที่เขาซื้อมาแล้ว ตัวนี้เขาจะปลูกสองเมตรคูณสองเมตร สองแถวคู่กันให้เป็นลม ปลูกน้ำร่องดูก่อน ส่วนอีกด้านที่ติดกับน้องกับของน้าชาติ ของตาบานเนี่ยดูก่อนว่าจะปลูกอะไร ปลูกใส่น้ำกับแคบลงนั่นเนาะพื้นที่ยาแคบลง <laughs> เอาเหมือนอ่ะ เอาครับนี่
เออ
ตอนนี้ประมาณหาโมงกว่าเนาะแต่แดด ก็บ่ค่อยมีแล้ว
แดดอ่อนมื้อนี้คันธรรมดากับพุ่นแล้วบักหาโมง หาโมงครึ่ง
อืม
หาโมงครึ่งได้
อันนี้มันสิข้อดีของ อันนี้เป็นใน ปั๊มปั๊มแฮนดูโร ไอ้รุ่นแม่มันสิตัดเองครับทำงานเองตัดเองอัตโนมัติ น้ำขาดน้ำเกินมันตัดเองหมดแดดไม่พอก็ตัดเอง
เอาโซลาร์เซลล์ ไฟโซลาร์เซลล์มาไว้จักอันเพราะว่ามันมีแสง
อืม
ต่อไปมาตากไว้นำกันนี่
ปัก
ซอง
ปักลักไว้บ่ครับ
เออเฮ็ดหลักขึ้นแล้วก็เฮ็ดซองไปได้พวกสำเมิดพวกหยังซองให้หยัง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้บ่อนำบ่
เออ
ปักลงบ่อหนึ่ง
อ่า ยกขึ้นว่าแล้วยกขึ้นเฮ็ดสองอันโดใส่กันจังซี่ก็ยังดี
อืมเอาเอาลักเดียวปักแล้วก็สองทาง
อ่า
เดี๋ยวสั่งมาให้ครับเดี๋ยว
เฮ็ดเพื่อมีไฟมีหยังแหน่นะ
โอ้สวยงามสวยงามครับผม
มันก็มีแสงหุงอยู่มันก็พอเบิ่ง กันได้
อืม เอาในผู้ใดสนอนนะได้นะ
ฮะ เขาต้องไปแล้วนั่นสวนเขาอะ
อืม เดี๋ยววันนี้พาพ่อชมของเขาเพราะพอดีมาฮอดบ่ายฮอดนั่นน่ะ เฮ็ดเขาให้ยังกินกันสามสิแล้วเดี๋ยวมาเบิ่ง ก็ถือว่าสวยงามอยู่เดี๋ยวมื้อจะเบิ่งการปลูกครับผม
เอากล้วยมาปลูกเดี๋ยวคันคันบ่เมื่อยสิพาเอากล้วยมาปลูกนี่ ปลูกไว้เลยนี่นี่นี่ปลูกกันน้ำนี่กันเซาะนี่เห็นบ่นี่สิเริ่มเบิดฝนก็ไปไล่เติบเด้
อืม
เพราะว่าเขาเอาดินมันหล่นว่าหันมันเป็นปลาเนาะ ดินหล่นมันเริ่มเอาแล้วนี่ น้ำน้ำมันก็แห้ง ปลูก กอกล้วยใส่น้ำนั่น
อาจจะปานคู่เนาะปานคู่กันไว้ ฝังท่อรอด เดี๋ยวโครงการต่อไปเสียดายครับไม่ไม่ไม่ได้คิดเผื่อน้ำฝน อุปยเขาจะแก้แก้เอา ฝังท่อรอดลงนี่ วันนี้พามาเบิ้งพามาเบิ้งข่าวๆกันครับ เดี๋ยวบืนจะมาปลูกต้นไม้ให้เดี๋ยวไทยเบิ้งอีกคลิปหนึ่ง แต่หญ้าขึ้นดีเนาะหลอดขึ้นดีครับว่า หญ้าลูกซีครับไผมี ไผมีงัวมีที่ว่าง แนะนำปลูกเลยเลยครับนี่ ตอนนี้เม็ดราคาลงมาหลายเติบแล้วเริ่มประมาณห้าสิบหกสิบบาทครับ ลองหาเลือกซื้อเบิ่งตาม Facebook ตาม TikTok นะ สวยงามสวยงาม
ปลูกเนี่ยผลปลูก คันเป็นเอา ปลูกมันก็ได้นี่ เอาขาดมือยางก็ได้ซ้ำดินมันยังบ่แหนนนี่
อืม
ขาดมือเอาเนี่ยยางยางกับวานไปนำเบิดแล้ว
เม็ดเท่าเหลือบ่หมดแล้วบ่หมดแล้ว
เบิดทั้งยาเก่ายาใหม่น่ะยาเก่าก็
มีมีคน มีแถวนี้มีคนขายบ่ครับ
ฮะ
ร้านค้ามีคนขายเม็ดหญ้าบ่
ขาย ร้านเกษตรน้ำมันทั้งแพง ราคาเท่าไหร่กันเนาะ บ่เพิ่นเขามาขายแต่โก
เรื่องสิเรื่องสิปลูกหญ้านี่หญ้าในบ่
ฮะ
หญ้าในปลูกได้บ่ ลองบ่ยำยำยำใส่เลยเนี่ย
หาได้
ครับ
ได้แต่ว่ามันมันฝนตกคักแล้ว
อืม
อย่ามันถิ่มซัวมันก็แห้งตาย มันซุ่มคักก่อน
อืม
มันฝนตก ต่อเนื่องจากอาทิตย์หนึ่งนี่ปลูกได้
พวกน่ะสมโพธิเพิ่นปลูกไว้สองสองสามพันอยู่ครับหญ้าเพิ่นมี
หยุดเลย
หญ้าลูซี่
ปลูกหญ้าในปลูกหญ้าในซับซับปลูกก็ได้
หญ้าในแล้วก็
คันเราบ่
เฮ็ดเป็นร่องบ่ครับเฮ็ดเป็นร่องบ่
ไม่จกเราซับมันบ่ล่ะซับจอกจอกทีๆนี่ซุมนึงก็
อืม
ซ้ำซ้ำไปก็เหยียบซ้ำเหยียบไปโลด เกิดขึ้นมาบัดนี้มันสิลอยไป
อืมอ๋อ เดินไปเอง
นาเองคือเก่า
เดินไปเอง
แฮ่งามเขาเฮ็ดจังซั่นแล้วเขาปลูกน้ำสวนน้ำดงไป
อ๋อตลอดเห็นตัวอย่างนะมันมีตัวอย่างอยู่เนาะ
เห็นเห็น เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดแต่ละ
เออเดี๋ยวอาจจะเขาอาจจะบ่ซื้อเม็ดก็ได้เขาอาจจะปลูกหญ้าในเพราะเขามีโครงการสิขยายเป็นหญ้าในบางส่วนอยู่ครับ
เขาเฮ็ดอั่นมันเขามีน้ำมันเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าหาแห้งมาปลูกช่วยกันมันจังเร็วซับจอกปลูกปลูกนี่
อืม
แฮ่งามมันเป็นนั่นขึ้นมันบ่ล่ะ
อันนี้ฝนตกเกือบทุกมื้อป่ะครับ
บ่เหลียว
เพราะดินยังชุ่มอยู่เนาะ
อันนี้มันเขาจะมาซุ่มอีกวันวันมันก็แห้ง แดดจ้าพุ่นแล้วเนาะมันก็มาอีกบัด
เดี๋ยวรอรอชมรอติดตามนะครับผม ปลูก ปลูกต้นไม้ใส่ครับปลูก ยูคาทำรั้ว ปลูกต้นยางนาใส่เชื้อเห็ดเผาะมันสิได้ผลยังไงแต่ถ้าที่เบิ่งข้อมูลเขาว่าวันสองสามปีครับจะขึ้น ถ้าเชื้อแข็งแรงกับวันปีกว่า เดี๋ยวรอชมติดตามครับว่าจะได้ผลงานเป็นยังไง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผมใครมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับผม